Hi guys, Crossover is here and now you're watching my cosplay vlog. And this video we will go to Maruya X Superfan events at Show DC. เย้ สวัสดีทุกท่านเป็นภาษาไทยอีกรอบหนึ่งด้วยนะคะ ก็ตามที่พูดไปเมื่อกี้เลย คลิปนี้เราก็จะไปงาน Maruya X Superfan ที่ Show DC กันค่ะทุกคน Show DC ก็เป็นห้างที่ถ้าพูดถึงใครหลายๆคนก็น่าจะไม่ค่อยรู้จักสักเท่าไหร่นะ ถ้าไม่ใช่พวก เรียกว่าไง คนที่ชื่นชอบในอะไรที่ค่อนข้างเป็นเกาหลี อย่างเช่นติ่งเกาหลีอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะไม่ค่อยรู้จักห้างนี้เท่าไหร่ เพราะว่าห้าง Show DC เนี่ย เป็นห้างที่ตั้งอยู่แถวพระราม 9นะคะ แล้วก็ตั้งอยู่ในแบบตำแหน่งที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ ปัจจุบันก็เราดูอัปเดตล่าสุดนะคะ ห้างก็ค่อนข้างเงียบพอสมควรเลย แต่การที่มาจัดงาน Maruya X Superfan ในครั้งนี้นะคะ ก็น่าจะปลุกชีพห้างได้พอสมควรเลยเนาะ ห้างโดโชดีซีเป็นห้างที่ใหญ่นะคะ ก็ใหญ่พอสมควรเหมือนกัน แล้วก็ห้างโชดีซีเนี่ยสมัยก่อนจะมีพวกคาเฟ่อะไรต่างๆของคนดังในเกาหลี ต่างๆนานา แล้วก็เคยมีวงบอยแบนด์เกาหลี เราจำไม่ได้แล้วว่าวงอะไรเคยมาเปิดคาเฟ่ที่ห้างโชดีซีด้วยนะคะ เราจำไม่ได้เลยจะขอไม่เอ่ยถึงชื่อวงแล้วกันเนาะ แต่รู้ว่าเป็นบอยแบนด์เกาหลีที่ค่อนข้างดังในหมู่สาวๆในไทยเหมือนกันนะคะจำไม่ได้แล้วว่าวงอะไรจริงๆ แต่เคยมาเปิดคาเฟ่ไว้นะคะ เปิดคาเฟ่ในห้างแล้วก็มีเหมือนเป็นบาร์อยู่ที่ชั้นดาดฟ้านะคะ แต่ตอนนี้ก็ร้างหมดแล้ว <laughs> พูดแล้วก็เศร้าเนาะ เพราะตอนนี้ห้างมันก็เงียบแล้ว แทบจะไม่มีอะไรเลยเนาะ มันก็เงียบมาตั้งนานแล้วแหละ ตั้งแต่ปี 2017-2018 นะ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่เราจะได้ไปห้างนี้เหมือนกัน แล้วปกติอะเราก็ไม่เคยรู้จักห้างนี้มาก่อนเลย ไม่รู้ด้วยว่ามันมีห้างชื่อนี้ ไม่เคยรู้ ไม่เคยได้ยิน ไม่เคยเห็น ตอนแรกโชว์ DC อะเรานึกถึง DC ที่เป็นค่ายซูเปอร์ฮีโร่อะ เราก็นึกว่ามันเป็นอะไรเกี่ยวกับซูเปอร์ฮีโร่หรือเปล่านะ แต่พอคิดดูมันไม่เคยมีอะไรเกี่ยวกับซูเปอร์ฮีโร่ DC ในไทยนี่หว่า นอกจากอันที่เป็นมาเวล ถ้าเกิดอันที่เป็นมาเวลอะเคยมี แต่อันที่เป็น DC เนี่ย เอาเป็นว่าตัดเรื่องนี้ไปก่อน ก็อย่างที่บอกนะคะ งานนี้จะไปกันที่โชว์ DC ห้างโชว์ DC นั่นเองนะคะ ซึ่งการเดินทางก็สำหรับเราก็ไม่ยากสักเท่าไหร่นะคะ หรือเปล่า แต่คือของเราก็คือแค่นั่ง BT นั่ง MRT ต่อยาว ตั้งแต่แบบแถวบ้าน ไปจนถึงเจอที่BTS ไม่ใช่ BTS สิ MRT เพชรบุรีแล้วก็ต่อรถเข้าโชว์ DC นะคะ ขาไปเนี่ย ขาลงจาก BTS แล้วต่อรถเข้าโชว์ DC เนี่ย น่าจะง่าย แต่ขากลับเนี่ย กลับยังไงก่อน ขากลับเนี่ยกลับยังไงก่อน เพราะว่าโชว์ดีซีไม่แน่ใจว่าเราไม่แน่ใจว่ามันจะมีรถผ่านหน้าห้างไหมนะ แล้วก็ vlog ในครั้งนี้เราจะพยายามอัดให้ได้เยอะมากที่สุดนะคะ เพราะเนื่องจากเราก็ ไม่ได้ไปงานคอสมาประมาณ 3 เดือนได้แล้วมั้ง เราต้องนับก่อนนะคะ มันก็ค่อนข้างนานมากสำหรับเราพอสมควร มันนานมาก รู้สึกคิดถึงงานคอสสุดๆไปเลย ตอนแรกคิดว่าแบบคงจะอดยาวไปจนถึงช่วงแบบ พฤษภาอะไรเงี้ย เพราะพฤษภามันจะมีงานคอสคอสซึกิครั้งที่2นะคะ แล้วก็ตอนแรกนึกว่าคงจะอดยาวถึงตอนนั้น จริงๆแล้วเราจะมีภัยในวันที่ 14 เมษา แต่ก็ยุบไป เพราะโควิดอีกแล้ว นะทุกคน ก็ช่วงนี้คลิปมันก็จะน้อยหน่อย แล้วบวกกับเราไม่ค่อยจะสันทัดด้านการวาดรูปเท่าไหร่แล้ว ก็เลยแทบจะไม่ได้ทำคลิปแอนิเมชันที่ไม่ใช่แอนิเมชันเลยนะคะ ก็เราก็บอกแล้วว่าตอนนี้ช่องเราคือมันมาเป็น cosplay ประมาณ 80% แล้วเนาะ 70 หรือ 80 นี่แหละ ไม่แน่ใจ แต่ที่แน่คือจะเน้นทำเรื่อง cosplay หนักกว่าเรื่องบ่นแอนิเมชันแล้วนะคะ อันนั้นน่าจะทำแล้วต่อเมื่อตอนที่เรามีไฟจริงๆนะ แล้วเราก็คิดว่าเราอาจจะลงคลิป speed paint ถ้าเรามีอารมณ์นะคะ ถ้ามีอารมณ์วาดรูปนะ ส่วนใหญ่เวลาเราวาดรูปอะเราไม่ค่อยได้วาดในแอปแล้วอะเดี๋ยวนี้จะเรียกว่าวาดในแอปเลย เราไม่ค่อยได้เอามาลงแอปแล้วอะเราวาดแต่ในกระดาษแล้วก็เก็บไว้ในสมุดวาดรูปของเราเอง เราไม่ค่อยได้วาดรูปจริงจังแล้วอะไม่รู้ทำไมมันเหมือนมันพอเข้าวงการคอสแล้วก็เรื่องวาดก็ drop ลงไปเลย อะไรประมาณนั้น เอาล่ะ เราก็บ่นกันมา14 นาที <laughs> 10 อะไรล่ะ 4 นาทีแล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันเช้าวันพรุ่งนี้หรือวันที่ 21 กันเลยดีกว่าค่ะ
ทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็เช้าเป็นที่เรียบร้อยเป็นเช้าวันใหม่ของวันที่ 21 แล้วนะคะ ตอนนี้ก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอเพื่อนคนหนึ่งมานะ ให้เดี๋ยวเพื่อนคนหนึ่งจะมาบ้านเราเพื่อที่จะให้เราแต่งหน้าทามาโยะให้เนาะ ก็ตอนนี้ก็รอเพื่อนอยู่ <laughs> เพื่อนเพิ่งตื่นเอง แต่งตัวเสร็จเพื่อนเพิ่งตื่น ซึ่งเราก็คงน่าจะหาอะไรกินเราไปก่อนเนาะ อันนี้ก็แต่งเป็นดีลุคค่ะ ดีลุคชุดสูทสไตล์คนไม่มีเงินซื้อยังไม่มีเงินซื้อชุดนะคะ ก็ไม่รู้ว่าวิกดีลุคเนี่ยจะอยู่จนถึงครั้งที่เราได้ซื้อชุดดีลุคมาใส่ไหมนะ แต่ถ้ามันไม่อยู่ แต่ถ้ามันไม่ไหวก็อาจจะฟรีหัวใหม่แล้วก็ <laughs> เสร็จใหม่ นะ เพราะว่าตอนนี้ก็ผ่านการใช้งานมา3ครั้งแล้วก็เยินพอสมควร ครั้งนี้เป็นครั้งที่3สิก็เยินพอสมควรแล้วเนาะ นี่ข้างหลังก็เป็นกองเครื่องสำอางที่เพิ่งแต่งหน้าเสร็จนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้ามีอะไรที่น่าสนใจจะกดอัดให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคะ ไว้จะถ้าไม่มีก็อาจจะกดอัดตอนเพื่อนมาทีเดียวเลยเนาะ
อะไรหรอ
เอ้ยครับ
น่ารักจังเลย <laughs> BTS กันแล้วนะคะ MRT สิ เคยา อย่ามาพอดรักกันแถวนี้น่าเกลียด
มีใครไปบ้างอ่ะที่นอกจากที่เรารู้จักกันจริงๆ
ก็ มันที่เหลือมีไปเจอกันหน้างานอย่างเดียวนะ
ไม่ใช่หมายถึงแบบรุ่นเดียวกันเหมือนกันอะ
รุ่นเดียว <laughs> ไม่มีแล้วมั้งไม่มีแล้วแหละเนาะ มีแล้วแหละเนาะ
เออคืออะไรอันนี้
ไม่มี อะไร คนรอ BTS เยอะมากเลยเป็นเวลาไปทำงานดีๆนี่เอง
เมียว
เฮ้ยพอเลิกอัด ไร้สาระใช่ไหมเลย
ใส่ใส่แจก
Please mind the gap between train and platform.
อะไรคะ
มองไม่เห็น
น้องสโนว์บอล ถึง MRT เพชรบุรีแล้ว มาถึงโชว์ดีซีกันแล้วนะทุกคน คนละพักข้างหลังที่กำลังจะตุย <laughs> เอาล่ะ เดี๋ยวเราเข้าห้างกันก่อนดีกว่า
ไปอีกสองประตูไอสัตว์
สุดมันก็ยังไม่ใช่ประตูนี้นะคะ เราต้องเดินหาประตูไปถึงเมื่อไหร่ เดินตรงไปฮันเซ คิริตูดของเรา นำไปเลย คิริตูด คิริตูดกับการถ่าย MV ของเขานะคะ <laughs> ก็คือตอนนี้ในกล้องคือมองไม่เห็นอะไรเลยเพราะว่าแดดมันแรงมาก
มีความเกิด
เห็นแบบลางๆและกล้องก็สั่นมากเช่นกัน ยังไม่ถึงประตูอีกเหรอ
สองประตู
ไม่ถึงประตูอีกเหรอ เราต้องเดินไปค่ะทุกคนเราอย่าไปย่อท้อ
คุณนี่แหละมึงนอกจาก
มันยังไม่ถึงประตูมันถึงไม่ถึงประตูดีเลยข้างหน้าแหละข้างหน้าแหละเราว่านะข้างหน้าแหละ เรามีความหวังเว้ย เหนื่อยก็เหนื่อย
ที่ด่าไปกูเหนื่อยแล้วเนี่ย
กูเหนื่อยเหมือนกันเนี่ย ห้างล้างห้างล้างอิสเรียว
อย่ามาดูอย่าเพิ่งถ่ายตอนเช็ด เอออย่าเพิ่งถ่ายตอนเช็ด
ไม่เห็นถ่ายไม่เห็นเห็นแต่หน้า ไม่เห็นไม่เห็นถ้าเห็นเดี๋ยวไปเซ็นเซอร์ให้และอย่างนะมันย้อนแสงมองไม่เห็นอะไรเลยแม้กระทั่งหน้าเธอ
อ่ะ
อุ้ยอะไรตกอะ
ทิชชู่ เฮียแม่
ฮันซีเธอมันเร็ว
มันเฟด
คือ ทุกคนก็จะเวียนหัวหน่อย
คุณสั่งให้แจ็คมาฆ่ามัน
ใครให้ใครนะ
คุณแจ็ค
ใครคุณเลยนะ
แจ็ค รวมหมดเนี่ย4,000
แจ็ค คุณแจ็ค 190อะนะ
ยา อืมเห็นไหม
คุณแจ็คน่าจะเข้าได้ดีกับอีนี่มากกว่า
ไหน
อีเนี่ย
ไอเนี่ย
อีเนี่ยเนี่ย อีคิริตูดเนี่ย
ใช่ครับ
<laughs>
คิดที่ตูดจีนแดง
แล้วคือมันหันหน้ามาตรงจังหวะพอดีเลยนะกูได้มีมแล้ว
คิดที่ตูดจีนแดง
คิริตูดจินแดง
เฮ้ยไม่นะขออนุญาตไม่ไหวแล้วจริงๆ
ใจเย็นๆนะ เออ พักกล้องก่อนแล้วกันนะ เคย่ากับสร้อย choker ของเขานะคะ
ไม่เราจะกักตัวไปด้วยกัน
ตอนนี้ก็งานก็ดำเนินมาได้ประมาณ ก็นานแล้วนะ ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรเลยถ่าย vlog อยู่ค่ะ สวัสดีค่ะธรรมโย พี่ปอมแปมค่ะ
ยี่เธอ
<laughs> นี่เธอ พี่ปอมแปมค่ะ
ฉันเหมือน
คิริตุด
ฉันเหมือนปอมแปมตรงไหน
โดนซูมหน้าก็ไม่รู้ตัวนะคะปล่อยเขาไป รู้สึกไม่มีอะไรทำ
คนที่อินจัด
อยากขึ้นไป food court จังเลย งานมันไม่ค่อยมีอะไรเนาะมีแค่แบบคน stream อยู่ในนั้น
ลงไปข้าง
ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยจริงๆ
อย่าไปไหนกันนะกูลงไปข้างล่าง
โชคดีจ้าบ๊ายบาย เราอยู่วันนี้นี่แหละ
อย่าโดนลากไปสัมภาษณ์ไม่รู้ด้วยนะ
ยีดูอะไรยีดูฮะจะถอดเหรอถามจริง ขัดกล้องแปะแล้วก็ลงมาหาอะไรกินที่ชั้นล่างกันนะ จุดเดิม เกือบจะจุดเดิม เป็นไฟชีสอร่อยมากกินจะหมดแล้ว ตอนนี้ก็เที่ยงไม่เที่ยงก็ คือน่าจะบ่ายแล้วแหละ บ่าย 2:39อะดูเวลาแล้ว ซึ่งตอนนี้ทุกคนก็เหนื่อยกันมากรวมถึงเราด้วย ไม้จิ้ม4อันที่ไม่รู้เขาให้มาทำไม ก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยกลับบ้านไปต้องกลับไปตายแน่ๆเลย
สถานีต่อไป ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย ขอบคุณค่ะ
ก็ถอดวิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะหัวยุ่งมาก กำลังจะกลับบ้านแล้วตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งแล้วมั้งทุ่มหนึ่งเห็นจะได้ กำลังจะได้กลับบ้านแล้ว เป็นสภาพที่ใกล้ตายมากๆหิวมากๆด้วยนะเมื่อกี้เพิ่งไปร้องคาราโอเกะมา สนุกก็ถือว่าเป็นการปลดปล่อยหลังเที่ยวเสร็จในงานที่ไม่มีอะไรเลยเนาะ เดี๋ยวกลับบ้านไปจะไปสรุปสักเล็กน้อยให้ในท้ายคลิปนะคะ แล้วเจอกัน ตอนนี้ก็มาอยู่ในช่วงสรุปกันแล้วนะคะ ซึ่งวันที่สรุปนี้ก็เป็นวันที่ <laughs> 3 เมษายนนะคะ เพราะว่าวันที่กลับมาจากงานอ่ะก็คือกลับมาแล้วก็มา นอนตายเลย
เหนื่อยมากจริงๆ คือไม่เข้าใจนะว่าทำไมแต่แบบ คือก็ไม่คือในงานก็ไม่ได้ทำอะไรนะ คือในงานเราไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากเดินกิน เดินกินอย่างเดียวอยู่2อย่าง ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเราถึงได้เหนื่อยขนาดนั้นจนไม่สามารถสรุปได้แล้วเราก็ดองยาวยันวันนี้นะคะ แล้วคลิปก็น่าจะตัดเสร็จแล้วลงวันที่4 ไม่นั้นก็ลงตอนดึก ก็คือก็เข้าวันที่4อยู่ดีตามนั้น แต่คลิปอาจจะเสร็จก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้ เอาเป็นว่าก็ช่างมาดูเนาะ แล้วก็จะมาพูดถึง เรื่องงานกันเนาะ ในงานก็ เหมือนจะมีอะไร แต่ก็ไม่มีอะไรเลยสักนิดเดียว ห้างก็เงียบอยู่แล้ว ห้างเงียบมาก ไม่มีเลยเลย จริงๆ โชคดีที่ช่วงนั้นอะมันมีเป็นเหมือนแบบ งานเรียกว่าไงอะเหมือนแบบ ที่เขาเปิดให้ร้านจากข้างนอกเข้ามาขายของในห้างได้อะค่ะ โชคดีที่ว่าช่วงนั้นมันมีงาน มันมีเป็นงานนั้นไง มันก็เลยมีของกินเยอะและดูคึกคักขึ้นมาบ้างพอสมควร ถ้าไม่มีตรงนั้นก็คือจะเงียบกว่านี้อีก ห้างเงียบมาก เงียบแบบ เงียบมาก ร้านในห้างที่เปิดอะมีแค่แม็ก สตาร์บัค แล้วก็ร้านกาแฟร้านหนึ่งแค่นั้นเอง แล้วก็ร้านเครื่องสำอาง ที่เหลือคือปิดหมดแล้ว ปิดแบบไม่เหลือเลย ปิดไม่เหลือเลยจริงๆ แล้วก็มี H&M ที่เปิดอยู่ <laughs> แล้วก็มี H&M แล้วก็มีร้านกีฬาบางอย่าง แล้วก็ Mr. DIY ที่เปิดอยู่ ที่เหลือก็คือปิดหมดแล้วค่ะ ไม่เหลืออะไรเลย ไม่เหลืออะไรเลยจริงๆ เราก็ไปเดินดู ได้เดินดูซากอารยธรรมมานิดหน่อยกับเพื่อนนะคะ แต่ก็เราไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะตอนนั้น คือด้วยความที่แบตโทรศัพท์เรามันก็หมดเร็วอะนะ <laughs> เราก็เลยแบบหยิบออกมาถ่ายได้แค่แบบช่วงที่คิดว่าตัวเองอยากจะถ่าย <laughs> ไม่ได้ก็ช่วงที่แบบรู้สึกตัวเองนึกได้ ก็ค่อยหยิบขึ้นมาถ่าย ไม่ใช่อะไรทุกคนคือแบบงานมันไม่มีอะไรจริงๆนะ คือทั้งงานคือเรานั่งนั่งยืนยืน เดินไปเดินมาแค่นั้นอะเราไม่ได้ทำอะไรเลย ทั้งงานก็คือมีขึ้นลงเดินไปนู่นไปนี่ไปนั่นเดินถ่ายรูปคนนี้คนนั้นจบ ไม่มีอะไรเลยจริง ถึงจะมีบูธขายของของเราเรียกว่าไงอะเป็นเหมือนว่าเป็นนักวาดจากเพจดังๆต่างๆอะเราก็ไม่ได้รู้จักไง เราไปงานนี้เพราะแค่ว่าเราจะไปคอสเฉยๆเว้ย คนที่ไปในฐานะแบบ layer cos เฉยๆแล้วไม่รู้จะไปทำอะไรอะมันก็ค่อนข้างศูนย์เหมือนกันนะ เพราะเราไม่ได้ติดตามใครเลย ถึงจะมีพวกคอสเพลเยอร์ดังๆอย่างพี่เทม พี่เซ่แจปเปอร์ซี แล้วก็พี่ไลท์ไป เราก็ไม่ได้เข้าไปถ่ายรูปกับพวกเขานะคะ เพราะว่าก็ คนมันเยอะ <laughs> คนมันเยอะเราขี้เกียจต่อคิวอ่ะ เข้าใจปะคือแบบ มันยาวมาก <laughs> แถวแบบยาวมาก คือคนแบบไปรุมมาตุ้มกันอยู่ตรงพวกเขาอ่ะ แล้วเราก็แบบยืนมองแล้วเห็นแล้วแบบ โอ้เยอะจังเลย โอ้ท้อทันทีเลยแบบ โอ้คนเยอะขนาดนี้แบบ ไม่เอาก็ได้จ้า บ๊ายบาย อะไรเงี้ย <laughs> เราก็เคยถ่ายรูปกับพี่เทมแล้วนะ ส่วนพี่เซ่ พี่ไลก็คงต้องรอโอกาสนะ แต่ส่วนตัวคนที่ตามจริงๆอ่ะคือตามพี่เทมคนเดียว แล้วก็เจอพี่เทมมาหลายงานแล้วด้วย คือไม่เชิงแบบเจอคุยตัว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 นะแต่แบบเห็นหลายงานแล้วอะไปทุกงานก็เจอพี่เทมเอางี้แล้วกัน เรารู้สึกว่างานมันค่อนข้างจะไม่มีอะไร มีไอดอลมาก็จริงแต่เราก็ไม่ได้ตามไอดอลไงทุกคน ไอดอลเหมือนจะเป็นวง CMJ นะคะ มาหลาย unit เลยแหละ แล้วก็มีคนที่เป็นเพื่อนในเฟซเราด้วยคนหนึ่งที่ชื่อโซเซียอยู่ unit อะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว เราไม่ได้ใส่ใจเรื่องไอดอลนะทุกคนขอโทษด้วย คนที่โซเซียเนี่ยเราก็เป็นเพื่อนกับเขาในเฟซอยู่แต่เขาก็จำเราไม่ได้หรอก แล้วเราก็จำเขาไม่ได้เช่นกันจนกระทั่งแบบเขาไลฟ์ออกในตรงเป็น มอนิเตอร์ชั้นล่างของห้างอะตรงที่เรานั่งกิน ข้าวเที่ยงเขาเรียกว่าข้าวเที่ยงเลยเรียกว่าขนมตอนเที่ยง เราก็เห็นเขาที่หน้าจอเราก็รู้ว่าอ๋อคนนี้โซเซียโอเคโอเคโซเซียนี่เป็นเพื่อนในเฟซนี่นาอะไรอย่างเงี้ย ก็ตามที่ว่าแหละเราค่อนข้างจะตอนแรกเราคิดว่าแหละว่า งานมันต้องไม่มีอะไรแน่ๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรจริงๆไม่มีอะไรกว่าที่เราคิดด้วยเว้ย คือแบบรู้สึกศูนย์เหมือนกันพอสมควร แล้วเราก็แต่งดีลุคที่เป็นดีลุคไม่ได้ครบชุดไปก็รู้สึกว่าตัวเองก็ fail fail เหมือนกัน ก็มีคนขอถ่ายรูปอยู่แหละแต่แบบ นะ ก็รู้สึกว่าเวลาคอสอะไรไม่เต็มชุดแล้วมันจะรู้สึก fail fail ตลอดเลย ไว้แบบ ประมาณช่วงปลายปีแหละเราน่าจะได้ชุดดีลุคแล้วแหละมั้ง ไม่ปลายปีก็ต้นปีหน้าเพราะว่าเรามีโปรเกนชินปีหน้าไงโปรของเราเองนั่นแหละ ไว้วันโปรอาจจะถ่ายให้ทุกคนดูถ้าเราไม่ลืมนะ ก็มาสรุปแค่นี้แหละไม่มีอะไรจะสรุปไปทุกคนแล้วเพราะมันงานไม่มีอะไรจริงๆพอหลังจากกลับงานแล้วก็แวะไปคาราโอเกะกับเพื่อนแค่นั้นแล้วก็จบ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยจริงๆเหมือนพาเพื่อนไปเดินเที่ยวเปลี่ยนบรรยากาศเฉยๆอ่ะ ก็เดี๋ยวมันจะมีงานคอร์สอีกทีตอนวันที่ ตอน 24 ถึง 26 เมษายนมั้งใช่ไหมจำไม่ค่อยได้อ่ะแต่เป็นช่วง 20 กว่าๆนี่แหละเป็นงาน J10 นะคะเราไม่แน่ใจว่าเราจะได้ไปไหม เพราะถ้าเราไปคือแบบเราต้อง save เงินไว้ปั่นชุดเนี่ยแล้วตอนนี้แบบเราไม่มีเงินเลยปิดเทอมแล้วจนอ่ะ จนมากอะจริงๆจนแบบจนสุดๆไปเลยอ่ะจริงๆก็มีเงินในธนาคารอยู่300กว่าบาทนะแต่แบบไม่อยากจะถอดออกมาใช้ แค่300อ่ะมันก็แบบไม่พอบ้านในการใช้ชีวิตในกรุงเทพอ่ะ เอาเป็นว่าเราก็สรุปมา6นาทีแล้ว สรุปที่ออกทะเลค่อนข้างเยอะเป็นว่าคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย see you.